ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ผมชีวิตก็ได้รางวัลมาพอสมควร ไม่เคยดีใจเท่ากับรางวัลนี้เลย เป็นประโยคที่พูดแล้วเหมือนตอแหลเนาะ แต่มันคือความจริง เพราะว่านี่คือรางวัลเพลงรางวัลแรกในชีวิตของผมครับ ควรจะดีใจไหม ใช่ไหมครับ ขอบคุณมาก ซีด10 ซีด10เนาะ10 ปีแล้ว ขอบคุณสำหรับเกียรติอันยิ่งใหญ่นี้ ใครจะคิดชีวิตจะได้รางวัลทางเพลง เสียงก็นะ เสียงร้องมันก็แบบนะ โชคดีที่หน้าตามันดีเพลงมันเลยดัง ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณป๋ามากอ้าวป๋าเชิญครับผม เมื่อกี้เห็นกดตุ่มอะไรของเรายิกเลยเก็บกดจากที่บ้านเมียไม่ให้เล่นอะไรเหรอฮะ
อะไรนะโก
เมื่อกี้เห็นกดอะไรยิกเลย
สวัสดีครับ
ที่บ้านเมียไม่ให้เล่นอะไรเหรอฮะ
ที่บ้านไม่มีกฎครับ
อ๋อ
นะครับอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีชุด
เมื่อกี้บอกว่าเป็นรางวัลแรกในการ
นี่เพลงครั้งแรกในชีวิต
ครับ
ถ้าเพลงป๋าเนี่ยเวลาขึ้นมานี่ไม่มีใครร้องไม่ได้นะ
ครับ ก็ขอบคุณ
เอาไม่อะไรกับหนูสักหน่อยเลยเหรอ ไม่แบบว่า
ก็ขอบคุณไง
อ๋อขอบคุณมากครับผม
เขาร้องเพลงเรา เราก็ขอบคุณเขาที่เขาร้องเพลงเรา
ครับ แล้วป๋าเอามอเตอร์ไซค์จอดไว้ไหนครับเนี่ย
เรามอไซค์วิน
อ๋อมาวิน
มอไซค์จอดที่วิน
อ๋อครับผม
ครับ ศิลปินหลายท่านงานนี้อยากร้อง ผมว่าแต่ละท่านคงอยากร้องไม่ต่ำกว่า10 เพลง
<laughs>
แต่ว่าปัจจุบันเพลงของนักร้องไม่ใช่เพลงของเราของนักร้องแล้ว
อ่า
เลยร้องไม่ได้
ฮะ ครับผม
นะครับ วงผมบอกว่าขอร้อง20 เพลงได้ไหม ได้เพลงเดียวนะครับ งงสิงงใช่ไหม
ไม่งงครับไม่งงมันบางคนนี่ตอนนี้รู้สึกแสบๆคันๆนะเพราะโดนกัดนะ
ไม่ได้กัด แต่ว่าเรากำลังจะบอกจริงๆแล้ว วันนี้สำคัญเรื่องของลิขสิทธิ์เป็นสิ่งสำคัญมากวันนี้เป็นสิ่งที่ต้องให้เกียรติกันนะครับเพราะว่าแต่ละท่านก็ใช้สมอง
จริงๆสำคัญมาก ใช่ฮะ
ใครเอาเพลงเราไปร้องเราก็หงุดหงิด
อย่างสมมติเพลงใจนักเลงอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าสมมติว่า พี่ออฟร้องใจนักเลงไม่ได้แล้วประเทศชาติจะอยู่กันยังไง
ผมร้องไม่ได้ สงกรานต์ก็ร้องได้
อ๋อ
มันก็มีเพลงใจนักเลงไง ขอบคุณมาก ใช่สงกรานต์เปล่าวะ
ใช่สงกรานต์ป่าวะ
เออ
ห้าม
นะฮะสุดยอดมากนะครับ
ตกลงให้ Hall of Fame ของตลกเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ป่าจริงๆครับเป็น Hall of Fame หนูพูดไปแล้วว่า ใครที่ได้รับรางวัลนี้นะครับพี่ตุ้ยนะครับ Seed Hall of Fame เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเพลง
ครับ
เอาที่สบายใจแล้วกัน เอาที่สบายใจนะครับไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหนูตามสบายเลยหนูแล้วแต่ป๋าเลยเอาที่สบายใจแรดเป็นแฟนละครแรดอยู่
เหรอครับขอบคุณครับ
ครับผม พี่รถ
เออ
ครับ
เดี๋ยว
ว่างๆมารำคาญป๋าแทนหนูหน่อยไหม
เขาจ้างมึงมาคนเดียว
ผมเห็นจังหวะคุยกันอยู่
อ่ะ
เขาจ้างมึงมาคนเดียว
นี่ไงพี่รถเขารอคุยกับป๋าอยู่
เนี่ยแหละฮะเห็นจังหวะคุยกันอยู่ไง
เชิญฮะ
ครับผม
ครับผม
นะครับผมและนี่ก็คือสุดยอดจริงๆนะครับรางวัลอันทรงเกียรติของเรานะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะฮะให้กับพี่พงษ์พัฒน์วชิรบรรจงนะครับกับรางวัล Seed Hall of Fame ของเราด้วยนะฮะ จบกันไปแล้วครับเรียบร้อยฮะคุณโก้ครับผมกับ
ครับผม
9สาขารางวัลสุดพิเศษนะครับแล้วก็1รางวัลพิเศษของเรากับ Seed Hall of Fame นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณศิลปินทุกท่านนะครับช่วงนี้